สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับวันนี้จะมาสอนท่อน intro เพลงธนารัตน์นะครับเพลงนี้นะครับท่อน intro จะใช้ทั้งหมด 4 คอร์ดนะครับจะเริ่มที่คอร์ด A minor 7 ครับ คอร์ดต่อมานะครับเป็น D minor 9 ครับ คอร์ดต่อมาเป็น G7 ครับ คอร์ดต่อมาจะเป็น C major 9 ครับ ก็จะเห็นว่าทุกคอร์ดที่ใช้นะครับจะมี tension อยู่ด้วยนะครับคอร์ด A minor 7 นะครับส่วนตัวผมจะจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้จะใช้วิธีการ drop สาย 5 นะครับคือเราจะไม่ดีดโดนสาย 5 นะครับ จะจับแบบทาบนะครับแต่บางคนก็จะจับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะบอกโน้ตที่จับนะครับก็คือเราจะจับช่อง 5 ทั้งหมดนะครับแต่โน้ตที่จะใช้ดีดก็คือมีสาย 6 สาย 4 สาย 3 สาย 2 นะครับช่อง 5ดูผมจับนะครับเวลาผมวางนิ้วผมจะใช้นิ้วกลางนะครับจับที่สาย 6 ช่อง 5 แล้วก็นิ้วนางนะครับจะทาบ 3 สาย สาย 4 3 2นะครับลักษณะจับแบบนี้นะครับจะเป็นทางคอร์ดแจ๊สที่จะใช้เยอะนะครับ แล้วก็จะใช้นิ้วโป้งเกี่ยวนะครับสาย 6 ส่วนสาย 4 3 2 จะใช้นิ้วชี้กลางนางนะครับเกี่ยวขึ้น หรือบางคนจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับถ้ายังไม่ถนัด นะครับ ก็จะใช้ 4 นิ้วเลยนะครับ แต่ผมจับ 2 นิ้วนะครับ ลักษณะการดีดเราจะใช้นิ้วโป้งก่อน สลับกันนะครับ นิ้วโป้งดีดลง 3 นิ้วดีดขึ้น 2 รอบ นะครับคอร์ดต่อไปจะเป็น D minor 9 นะครับ การจับนะครับผมจะใช้นิ้วกลางที่สาย 5 ช่อง 5 นิ้วชี้ที่สาย 4 ช่อง 3 นิ้วนางนะครับสาย 3 ช่อง 5 นิ้วก้อยสาย 2 ช่อง 5 ครับจับแบบนี้ ทีนี้ตัว tension มันนะครับก็จะมีที่สาย 3 นะครับโน้ตตัว C กับสาย 2 นะครับโน้ตตัว E ตัวนี้นะครับเป็น tension ของ D minor 9 นะครับ ผมจะแทรกทฤษฎีไปนิดหน่อยนะครับแล้ววิธีการดีดนะครับเราจะเกานะครับ 5 4 3 2แล้วก็3 4 3นะครับ สาย5นะครับแล้วก็ใช้นิ้วโป้ง4 3 2ก็จะเป็นชี้กลางนาง ส่วน3 4 3ก็เป็นนิ้วกลางกับนิ้วชี้นะครับ กลางชี้กลาง เริ่มใหม่นะครับ2คอร์ดก่อน ต่อไปนะครับเราจะเป็น G dominant 7 หรือว่า G7 นะครับ อันนี้ก็จับฟอร์มคอร์ดทาบนะครับง่ายๆแล้วก็จับคอร์ดทาบคอร์ด G ก่อน แล้วเราก็ปล่อยนิ้วก้อยนะครับ พอปล่อยนิ้วก้อยปุ๊บเราจะได้โน้ตตัวนี้นะครับ โน้ตตัว F ซึ่งเป็นตัว tension ของ dominant 7 นะครับ ของ G dominant 7 ก็คือจับคอร์ดทาบ G ปล่อยนิ้วก้อยครับกลายเป็น G7 แล้วก็ดีด เหมือน A minor 7 เมื่อกี้นะครับ สาย 6 นะครับ แล้วก็เกี่ยว 3 สายนะครับสาย 4 3 2 2 รอบนะครับคอร์ดต่อไปจะเป็น C major 9 นะครับ ผมจะจับฟอร์มนี้นะครับ ผมจะใช้ 4 นิ้วเลยนะครับแรกๆถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเล่นนะครับอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับทางคอร์ดพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ลองจับตามผมดูนะครับ สาย 5 นะครับจะใช้นิ้วกลางที่ช่อง 3 สาย 4 จะใช้นิ้วชี้ที่ช่อง 2 ครับ สาย 3 จะใช้นิ้วก้อยที่ช่อง 4 สาย 2 จะใช้นิ้วนางที่ช่อง 3 นะครับ ทั้งหมด 4 นิ้วครับ อาจจะดูแปลกตาหน่อยนะครับ ส่วนตัว tension มันนะครับก็คือสาย 2 กับสาย 3 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีการดีดแล้วก็ picking นะครับเหมือนคอร์ด D minor 7 5 4 3 2 3 4 3 ครับ นะครับทีนี้เราลองวนดูครับ นะครับส่วนผมจะลองแนะนำวิธีที่ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคอร์ด C major 9 นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยจับแรกๆไม่ถนัดเลย ให้เราจับเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงคู่3กับคู่5นะครับแทรกทฤษฎีนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะได้โน้ตตัว E คู่3ของ C นะครับ อันนี้จะเป็นประสานคู่5แทน นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นจับแบบนี้แล้วก็ทาบนิ้วชี้ทาบที่ช่อง3นะครับโดยที่เราจะเล่นโน้ตคือสาย5ช่อง3นะครับ แล้วก็นิ้วนาง สาย4ช่อง5ครับ นิ้วกลางสาย3ช่อง4ครับ แล้วก็จับแบบนี้ นะครับก็จะดูง่ายขึ้นกว่าตรงนี้นะครับลองเลือกเล่นดูก็ได้นะครับ เป็น C major 9 เหมือนกัน นะครับ ถ้าผมจับ C major 9 ฟอร์มนี้ทั้งหมดก็จะเป็น เพราะว่าถ้าเราจับฟอร์มทาบนะครับถ้าจาก G dominant 7 เราจะเปลี่ยนแค่นิ้วเดียวนะครับ นี่แล้วก็เปลี่ยนแค่นิ้วนางลงมาแค่นี้ จาก ก็เปลี่ยน นะครับอันนี้ก็จะดูเปลี่ยนไปง่ายกว่านะครับ ถ้าคนที่อยากลองฝึกจับคอร์ดฟอร์มแบบนี้ ก็ลองได้นะครับเราก็จะได้อีก sound หนึ่งนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าเป็นคอร์ดเดียวกันนะครับก็จบท่อน intro นะครับสำหรับเพลงธารารัตน์นะครับก็จะใช้4คอร์ดนะครับโดยมี tension ทุกคอร์ดเลยนะครับก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับถ้าใครสงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับหรือว่าจะแนะนำเพลงก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพลงเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ